เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ก็เลยมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของในตัวโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้เลยกับในตัวเว็บไซต์อ่ะแต่เราก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนั้นนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแต่ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลลงไปแบบนี้และสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการสมัครสมาชิกกันไปแล้วและมีบัญชี Google Gmail อ่ะก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงหน้านี้กันไปด้วยก็ได้เนาะหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็เป็นอย่างนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถจะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้และสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้ และก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ให้ได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางเข้ามาเป็นแบบนี้สามช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงิน หากเราสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินสามช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปและทำการเติมเงินเพียงทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือหากท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้าไปทำการเติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะและพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันไปได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดไปที่หมวดหมู่พอเราได้กดมาที่หมวดหมู่กันแล้วเราก็เลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการ ก็คือการเพิ่มคอมเมนต์ของตัวโพสต์ Facebook เขาได้อยู่ตัวนี้เลยให้เราได้กดกันไปอ่าแล้วพอได้เลือกกันไปแล้วที่หมวดหมู่นี้เราก็เลือกบริการบริการเขาได้ขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็คือเป็นการปั๊มคอมเมนต์ของ Facebook ชาวต่างประเทศอ่ะแล้วพอเลือกเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการให้เราได้กดกลับมาที่ในตรงโพสต์ Facebook เราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วดิ้งตัวโพสต์ Facebook เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางอ่ะแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ใส่จำนวนหรือพิมพ์คอมเมนต์ตามที่เราต้องการอ่ะเราอาจจะพิมพ์ไปประมาณนี้เนาะก็พิมพ์กันไปเลยอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาสั่งซื้อกัน แล้วเราก็จะพิมพ์คอมเมนต์ประมาณนี้เลยเนาะแล้วพอเราได้ใส่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ตามที่เราต้องการกันได้แล้วทีนี้เรากดส่งไปกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดส่งไปกันไปแล้วในการสั่งซื้อของเราเขาจะเป็นระบบขึ้นมาที่บอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยแต่ในการสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่เราได้กดมาที่ตรงนี้ที่คำว่าปลอดการซื้ออ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้าไปแล้วที่ได้ตัวหน้าต่างปลอดการซื้อตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเหมือนกันแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะแบบนี้ให้กับเราได้ดูได้เลย อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกกับเราว่าเราดำเนินการเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งบอกกับไปก่อนจนจะคู่ไม่ต้องใจร้อนและสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วเกิดสนใจเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงในระหว่างนี้ที่กำลังใช้งาน ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ตรงด้านนี้ไปได้ที่คำว่าตั๋ว หากกำลังใช้งานกันอยู่หรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหา แค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนของตัวด้านนี้ในส่วนหน้าต่างด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่ให้เอาไว้ ให้กับเราได้สามารถที่จะแก้หรือติดต่อสอบถามปัญหาการมีกันได้ แค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ตรงด้านนี้แล้วก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความมาตรงด้านนี้กันไปพอได้พิมพ์ไปเสร็จแล้วกดส่งตัวตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแก้และติดต่อสอบถามปัญหาการมินกันได้แล้วเนื้อแต่ละท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการสั่งซื้อหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้มีปัญหาในการเข้าอะไรยังไงเลย แต่ว่าเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนๆหรือคนจากเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดู เราก็สามารถที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนจากของเราคนได้แบบง่ายเพียงแค่ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วเราก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนตรงหน้านี้แล้วทีนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนของหน้านี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรา และก็เพื่อนรู้จักหรือเพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพียงแค่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของเขามาใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แล้วเนื้อหาเกิดจากถ้าผู้ชมคนใดได้เข้ามาทำการอะไรต่างๆไปแล้วหรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วอาจรู้สึกอยากที่จะดูยอดกันแล้วว่ายอดเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็ลองกลับมาดูกันได้ที่ในส่งโพสต์ว่าคอมเมนต์เขาขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็ลองกลับมาย้อนดูกันได้เนาะ อ่ะ อ่ะยอดเขายังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะในบางครั้งบางทีเราสั่งซื้อกันไปเราก็ต้องใช้เวลารอกันบ้างอ่ะเพราะในบางทีเราสั่งซื้อกันไปอย่างที่เราสั่งซื้อกันไปอาจจะแบบหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรก็ว่ากันไปนะบางทีอาจจะไม่ขึ้นเลย อาจจะค่อยขึ้นมาทีเดียวก็ต้องรอเวลาการทำการของเขาไปก่อนหรือว่าอาจจะค่อยๆขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองหรือว่ายังไงเนาะเราอาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งของจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปเราก็ต้องรอกันไปก่อนอ่ะแต่ว่าในเมื่อกี้เนาะที่ในระหว่างที่เราพูดไปอยู่เนาะอยู่ดีคอมเมนต์ก็ขึ้นมาพอดีเลยในระหว่างที่เราพูดเขาก็ขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆก็ขึ้นมาทันทีเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเราโชคดีมากเลยเนาะที่สั่งซื้อกันไปแล้วเขาขึ้นมาให้ทันทีก็ถือว่าดีมากเลยอ่ะก็ดีเลยเนาะหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของในตัวโปรไฟล์เราเขาได้เพิ่มขึ้นมาเต็มที่เราแบบนี้กันแล้วอ่ะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการ ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่แปะไว้ให้ เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามกันได้อ่ะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยเลย และถ้าหากเข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาเว็บไซต์เขาก็จะมีให้แก้ปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้ หากใครสนใจที่จะใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการก็เข้ามากันได้เลยเปิดตรงเว็บไซต์แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่ได้พูดมากแล้วค่ะว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปทำอะไรพลาดไปต้องขอไปท่านผู้ชมกันด้วย หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ